สวัสดีครับวันนี้พ่อบ้าน มิตรรักพ่อบ้าน DIY จะมาแนะนำวิธีการ ถอดล้อ จักรยานไฟฟ้าครับผม ถอดง่ายๆครับผม ใช้กุญแจแค่ไม่กี่ตัวครับ
มันดำบ่หมอ มันดำ
นี่ครับผมก่อนอื่นเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม
อ๋อใส่ห่อหนึ่งด้วย
ใช้ประแจเบอร์10ครับ แจเบอร์10ขันที่ ตัวจับบังโคลนก่อนเลยนะครับ นี่ครับประแจเบอร์10เราจะใช้ประแจแค่ ไม่กี่ เบอร์นะครับผม จะมีขันน็อตล้อแล้วก็น็อต ยึดเบรก เราใช้ประแจเบอร์10ขัน บังโคลนทั้งสองข้างเลยนะครับผม ขันออกทั้งสองข้างไปเลย ขันทั้งสองฝั่งเลยนะครับ โอเคนี่ออกมาแล้ว อีกฝั่งกำลังจะออกครับ <coughs> โยกเก็บเลยนะครับ ตามด้วย ไขควงหัวแฉกครับผม ขันที่ไขที่ตรงจับตัวเบรกเลยครับเนี่ย ตรงที่ผมไขเลยนะครับ แล้วก็ใช้บล็อกเบอร์21ครับถอดแกน เอาล้อไปเลยนะครับ ตัวนี้ใช้เบอร์21ครับ
เกี่ยวไป บ่ทันเกี่ยวเกี่ยวแล้วของอีแดง เกี่ยวแล้ว โอ้มาน้ำเกี่ยว เนาะมันเป็นน้ำเกี่ยวแดงน้ำหนักหรอกเนี่ยมองน้ำแซ่ซะแม่
มา ท่านโคตรเกี่ยวเนาะ
เตี้ย
ยังไปยังเกี่ยวอยู่
เป็นจังซั่นตัวกันว่าซั่น น้ำก็ยังบ่มี
ส่วนฝั่งนี้เราก็ค่อยๆขันนะครับ เพราะฝั่งนี้จะมีสายไฟ ด้วยนะครับ เราต้องระวังสายไฟนะครับ ถ้าขาดขึ้นมานี่ก็ ต้องเปลี่ยนใหม่เลยครับ แล้วเราก็เอากรรไกรมาตัด cable tie ที่ล็อกสายไฟไว้นะครับ สายไฟจะได้หย่อน จะได้ไม่ต้องตึงครับ พอเรา ตัด cable tie แล้วก็ทำการปลดโซ่เลยนะครับผม ทำการหย่อนโซ่ปลดโซ่นะครับ ตัวไหนเอาออกมาเราก็จำไว้ด้วยนะครับ ก็ใส่กลับคืนไปตามที่เราออกมาด้านแรกตอนแรกนะครับ นี่ครับ โซ่เราก็หลุดออกมาเรียบร้อยครับ ทีนี้เราก็ ทำการ ปลดเบรกครับทีนี้ ทำการดึงล้อออกมาครับผม เพื่อที่เราจะ ปลดเบรกออก เลยนะครับผม ออกจาก ล้อเลยนะครับ ดัมเบรกครับ เนี่ยแล้วก็ถอดน็อตออกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จำไว้ด้วยนะครับ ว่าเราถอดอันไหนออกก่อนออกหลังครับ ตอนใส่จะได้ไม่ต้อง ลืมครับ อาจจะมีแหวน2ตัวครับ
เออไม่แน่ใจมันหยัง
ค่อยแงะออกนะครับผม ออกได้ครับผม พยายามนิดๆก็ออกได้แล้วครับ โยกโยกครับ ถอดแบบนี้จะถอด ไม่ต้องถอดหลายตัวครับนี่ฮะเราเอาเบรกออกแล้วก็จะมีแหวนรองอีกหนึ่งตัวครับกัน เบรกติด กับ ตัวดุมล้อครับผม ทีนี้เราก็ค่อยๆดึงออกมาครับ ระวังฝั่งสายไฟด้วยนะครับ ระวังแค่จุด ฝั่งสายไฟครับทีนี้ แค่จุดเดียวครับ ทีนี้คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับผม ไม่ต้องไปยุ่งกับปลั๊กไฟระบบไฟเลยครับ ค่อยๆงัดออกมาครับ นี่ครับ ฝั่งที่มีสเตอร์ จักรยานก็จะมีสายไฟอยู่ฝั่งนั้นนะครับ เรียบร้อยครับผม ทีนี้เราก็ทำการ งัดยางกันออกเลยนะครับผม งัดง่ายๆเลยนะครับ ออกไม่ได้ยากครับยางตัวนี้ ก็ใช้เหล็กงัดยางทั่วไปเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ปล่อยลมออกให้หมดด้วยนะครับ ก็กดยางให้ลงล็อก นี่ครับงัดง่ายเลยครับ นี่ครับงัดทีสองทีก็ออกแล้วนะครับ ยางตัวนี้ก็งัดออกง่ายครับทีนี้เราก็เอายางในมาใส่ได้เลยนะครับ เรางัดยางตัวนี้ออกแล้วก็ ตัดจุกออกแล้วก็เอายางในมาใส่ ประกอบกับแล้วก็ ขันน็อตล้อกับที่เดิมก็เป็นอันเสร็จนะครับผม โอเคครับแล้วก็ตรวจสอบด้วยครับว่ามีเศษ ตะปูเศษอะไรอยู่ในล้อหรือเปล่าครับก่อนที่เราจะเอายางในใส่ครับผม โอเคครับผมหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม